Packaging บางทีก็ยากไปอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะวันก่อนเนี่ยหลังจากที่มีการแถลงจริงจังกันไปนะคะว่าเราจะมีการเหมือนพักรายการแป๊บนึงเอ่อพักรายการตัวรายการโมเมพาเพลินที่อยู่กับทาง Spoke Dark ที วี เนี่ยแป๊บหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าเราก็ทำรายการมาสักพักใหญ่ๆแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากจะปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรสักนิดนึงนะคะแต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังคงอยากดูการ review ผลิตภัณฑ์หรือว่าการพูดคุยเมาส์มอยอะไรต่างๆอื่นๆก่อนในช่วงนี้นะคะก็เลยอยากจะมาอัปเดตกันสักนิดนึงว่าอ่ะข้อแรกนะคะไม่ดราม่ากันนะคะพี่กับ spoke dark dot ที วี เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะเพียงแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันมาก็ประมาณรวมๆแล้วในระยะเวลาของการทำรายการโมเมพาเพลินเนี่ยก็ประมาณสักเกือบเจ็ดปีแล้วนะคะก็ค่อนข้างตันมาสักพักหนึ่งว่าจะทำอะไรต่อแต่ว่าตอนนี้จริงๆแล้วตัวเองเนี่ยอยากออกมาทำอะไรที่มันเป็นเวที่ใหม่ขึ้นเอ่อแล้วก็โตขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วก็จริงๆแล้วเราเป็นคนที่ไม่ได้ชอบแค่เรื่องเมคอัพเท่านั้นเราชอบเรื่องราวของไลฟ์สไตล์เรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดตอนนี้คำจำกัดความของความเป็นโมเมเนี่ยมัน มันก็คือ dailycherie ที่เห็นใน Instagram เนี่ยแหละเพราะว่าในรูปใน Instagram เนี่ยเป็นสิ่งที่เราตั้งใจโพสต์ตั้งใจถ่ายตั้งใจทำอะไรด้วยลักษณะแบบเออเราชอบกินอะไรเราชอบไปไหนเราใส่อะไรเราแต่งหน้ายังไงอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นก้อนหนึ่งรวมๆกันเนอะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะติดตามอะไรนะคะก็ให้จำชื่อ dailycherie เอาไว้ก็แล้วกันนะคะแต่ว่าโมเมก็ยังคงเป็นโมเมพาเพลินเหมือนเดิมจะยังพาทุกคนไปเพลินพาทุกคนไปเสียเงินพาทุกคนช้อปปิ้งเรื่องเครื่องสำอางกันเหมือนเดิมก็แล้วกันอ่ะวันนี้ก็เลยมาเริ่มกันด้วยบรรยากาศที่แบบ กันเองมากขึ้นนิดนึงนะคะอันนี้ก็เป็นเอ่อที่ห้อง ที่ก็เห็นอยู่เนอะมีที่นอนเนอะอะไรอย่างนี้เนอะแล้วก็แสงที่ใช้ก็เป็นแสงจากหน้าต่างธรรมชาติธรรมดาอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ได้เห็นชีวิตที่เป็นเป็นเราจริงๆมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะก็เลยคิดว่าเออออกจากสตูดิโอกันเหอะมาอยู่กันแบบสบายๆบ้างนะคะเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆด้วยแล้วก็อ้อ ล่าสุดเมื่อประมาณสักหกเดือนที่แล้วเนี่ยเราซื้อบ้านนะคะก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ก่อสร้างอยู่อีกหน่อยเนี่ยเราก็จะถ่ายทุกอย่างจากที่บ้านให้คุณได้เห็นว่าบ้านของโมเมจริงๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วเราทำอะไรบ้างเราทำกับข้าวเราเลี้ยงหมา เรา เอ่อ ดี ไอ วาย เราจัดตู้เสื้อผ้าแพ็คกระเป๋ายังไงแต่งหน้ายังไงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วอยากจะถ่ายให้เห็นตั้งแต่ตอนที่ทำบ้านนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะพาไปเกาะติดกันก็แล้วกันโอเค ก่อนที่วิดีโอนี้จะยาวประมาณชั่วโมงครึ่ง เรามาพูดกันเรื่องของใหม่กันดีกว่านะคะ คืออธิบายนิดนึงก่อน disclaimer ก่อนนิดนึงแล้วกันเนอะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิดีโอนี้ไม่ได้เป็นการมาแบบว่าโอ้อวดว่าโอ้ my gosh ได้ของเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นมันมากับอาชีพของเรา คือพอเราทำเรื่องของ review เครื่องสำอางมา เจ็ดแปด ปีแล้วเนี่ยแบรนด์เครื่องสำอางน่ารักน่ารักทุกๆแบรนด์เนี่ยนะคะเขาก็จะเวลามีของใหม่อะไรเนี่ยเขาก็จะส่งมาให้เราทดลองก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างชอบไม่ชอบอะไรยังไง บอกเลยว่าวิดีโอนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นของที่ส่งมาแล้วเราเอ่อก็จะพูดถึงแบบอาจจะออกเร็วๆนิดนึง แต่เดี๋ยว review แบบลึกๆเนี่ยใครอยากดูอะไรขอให้คอมเมนต์มานะคะในเอ่อ YouTube วิดีโอนี้ก็แล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเอ่อเจาะลึกกัน เพราะจริงๆแล้วเนี่ยใจจริงเนี่ยอยากจะเจอกับทุกคนให้บ่อยขึ้น แต่ว่าอาจจะเป็นวิดีโอสั้นๆ ไม่ได้เป็นลุคแต่งหน้าอย่างเดียวนั่นเอง เริ่มที่อะไรก่อนดี ของมันเยอะมากเลยอะฝุ่นขึ้นละ อย่างแรกที่ได้มานะคะนี่ก็คือ MAC นั่นเองนะคะ เป็นกล่องเอ่อ Liquid Lipstick นะคะ ชื่อว่า Retro Matte Liquid Lip Color นี่นะ คืออันนี้แอบบอกว่ามันหายไปสีนึงเนื่องจากว่าเราหยิบให้คุณสุดาไปนะคะ สีนี้เป็นสีออกม่วงมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดใครเห็นนะคะ อันนี้อันนี้ก็จะมีตั้งแต่นูดไปจนถึงแบบสีเข้มมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็วางจำหน่ายมาสักพักนึงแล้วล่ะเอ่อแต่ว่า อย่างที่บอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอเราไม่ได้ถ่ายรายการใช่ป่ะเราก็ไม่มีโอกาสหยิบมาเล่นให้ดูกันนะคะ แต่จริงๆแล้วเอ่อ Liquid Lipstick Retro Matte ของ MAC เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งที่เราคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบถ้าชอบ Liquid Lipstick นะคะ เพราะว่าเนื้อมันไม่ได้แห้งมากจนเกินไป แต่ว่ามันติดทนนานแล้วก็มีสีสวยๆเยอะก็อันนี้ก็เป็นอย่างแรกจาก MAC Cosmetics ขอบคุณ MAC นะคะ ทีนี้ถัดมาพูดถึงลิปให้หมดก่อนเลยก็แล้วกันอุ้ยคือ Wet and Wild เย้ Wet and Wild ให้อะไรมา อันนี้เป็นลิปรุ่นใหม่นะคะ Mega Last Liquid Cat Suit Matte Lipstick Matte Lipstick อีกแล้วแฮะ เออ มีสีมาทั้งหมด สิบสาม สีด้วยกัน เขาก็ไล่มาให้ตั้งแต่เอ่อสีออกนูดมากๆอันนี้นะคะ ไปจนถึงแบบอันเข้มมากๆนะคะ ก็ขอบคุณ Wet and Wild นะคะ ถัดมามาที่แบรนด์ไทยกันบ้างดีกว่า อันนี้จริงๆแล้วนะคะ วันก่อนเนี่ยถ่ายโฆษณา Smooth E นะคะ ก็ยังคงเป็นพรีเซนเตอร์ Smooth E อยู่นะคะทำงานกับคุณแม่ป้อมวินิตค่ะ คุณแม่ป้อมแต่งหน้าให้โมเมนะคะ คุณแม่ป้อมนำสิ่งนี้มาให้นะคะ นี่คือ ดี โอ เค Velvet Matte Liquid Lip ตอนแรกตกใจมาก เพราะว่าใช้ชื่อ ดี โอ เค ดี โอ เค อ่านเป็นไทยว่า แต่ว่าชอบชื่อมากเลยเพราะว่าชื่อเป็นชื่อดอกไม้อย่างดอกบัว ราตรี รัก ดอกรักตื้อดึงตื้อดึงมะลิ มีปัญหากับเรื่องของแบบ โฟกัสของของอยู่นะ เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ ชบา แล้วก็โบตันนะนะคะ ทั้งหมดหกสีนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ป้อมด้วยนะครับ โอเค ถัดมา วาย เอส แอล กันบ้างดีกว่าอู้อันนี้เป็น exciting launch นี่ฮะ เป็นสิ่งที่ชื่อว่า Incredible All Hours Primer นะคะ ก็จะเป็นขวด shaky shaky แบบนี้ เป็น primer น่าจะเป็นแบบเนื้อแบบนมนมหน่อยอ่ะดังคาดดังที่เดาเอาไว้นะคะ เป็นแบบ นี่ไหลจื้อดึงแบบนี้เลยนะคะ เอ่อ น่าจะถ้าเน้นเรื่องของ all hours ก็น่าจะดูเรื่องของความ matte เนาะ เออ เป็นน้ำน้ำเหมือนน้ำนมอะ ซึมฉึบไปเลย นี่ นะคะ ก็จะไม่รู้สึกมีความวาวอะไรใดๆทั้งสิ้น เขาบอกว่า เป็น flawless matte long wear primer มี เอส พี เอฟ สิบแปด พี เอ สองบวก นะฮะ แล้วก็ตัวที่มาด้วยกันนะคะ อันนี้ชื่อว่า All Hours Foundation อ่าช่วงนี้ทุกคนออก Long Wear Foundation กันหมดเลย นะคะ Incredible All Hours Foundation เขาเลือกสีมาให้โมเมเป็นสี บี ดี สี่สิบห้า มาดูสิ texture เป็นไงบ้าง นี่นะคะ ก็คือค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเนื้อครีมพอสมควร เพราะว่าอย่างที่เห็นเนื้อว่าพอแบบคว่ำมือหงายมืออะไรนางก็ไม่ไหลเนอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าเนื้อสีแล้วก็เนื้อ pigment เนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้น เออ แต่นี่ก็ matte ไปเลยเหมือนกันเนาะ เนี่ยรอแล้วก็ เออ ไม่มีความวาวเลยก็ วาย เอส แอล ก็ส่งมาสองอย่างด้วยกันนะคะ ขอบคุณ วาย เอส แอล ค่ะ ถัดมายังคงอยู่กับบ้าน L'Oreal ก็แล้วกันเนอะ ถ้าเกิดใครได้ดูพาเพลินในช่วงก่อนหน้านี้มานะคะ เราได้ใช้สิ่งนี้ไปบ้างแล้ว นี่ก็คือ Naked Skin นะคะ Shape Shifter สีที่เราซื้อมาเองเนี่ย คือสี Light Medium Shift นะคะ ก็จะเห็นแบบนี้ อืม เนอะ จะไม่ได้เข้มมากนะคะ ข้างล่างเป็นแบบนี้ฮะ เขาก็ส่งมาให้เพิ่มอีกหนึ่งสีนะคะ เป็นสี Medium Dark Shift นะคะ นี่ จาก Urban Decay นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสีก็จะเข้มขึ้นมาแบบนี้ฮะ ก็ข้างล่างจะเป็นเนื้อครีมนะคะ ส่วนชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นเนื้อ powder แบบนี้ อุ้ย เอานี้แล้วกัน เออ เนื้อ powder แบบนี้นะคะ ก็เอาไว้ contour shading หน้าได้นะคะ มีสองสีด้วยกัน มาพร้อมกับ ยู ดี Pro อันนี้ชื่ออะไร Contour Shape Shifter อ่า แสดงว่าออกแบบมาให้ใช้คู่กับคุณคนเมื่อกี้นะคะ เป็น double ended มีสองด้านแบบนี้นะคะ โอเค อีกอันนึงที่น่าสนใจมาก อันนี้คือ Afterglow Highlighter Palette นี่นะคะ ข้างในก็เป็นเป็นแบบเหมือนกระดาษเป็น cardboard นะคะ แต่ว่ามีความวิงวาวมากเลย นี่นี่นี่อึ๊บเขาบอกว่าเป็น Highlighter Palette จริงๆ แล้วเราว่ามันเหมือนเป็นปัดแก้มได้เลย กึ่งปัดแก้มกึ่งไฮไลท์แบบนี้ นี่นี่นี่สีจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาลองเอาไปใช้ดูกันนะสองอันจาก Urban Decay อันนี้น่าสนใจ อันนี้ชื่อว่า Liquid Aura Urban Decay Liquid Aura นะคะ เป็น Illuminating Mix in Medium Weightless Fluid Foundation Booster เฮ้ย ชอบคำว่า Foundation Booster แสดงว่าให้หยดลงไปใน Foundation นี้หรอ เพื่อให้แบบ Foundation มันดูแบบ glow คือจริงๆ แล้วเทคนิคเนี้ยนะคะ ช่างเอ่อ makeup artist ส่วนใหญ่เนี่ยชอบใช้กันนะคะ ก็คือเมื่อไหร่ที่อยากจะให้รองพื้นที่มันดู matte หรือว่ารองพื้นอะไรที่มันอาจจะดูแบบยังไม่เป็นผิวเท่าไหร่เนี่ย ให้เติมพวก highlight liquid ลงไปเนี่ย มันจะช่วยให้ทุกอย่างเนี่ยดู glow มากยิ่งขึ้นได้อะขวดก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นขวดลักษณะเป็น dropper แบบนี้ นี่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 ปึ๊บไหนมาลองดูดิ กัน เออ มีความมะลังมะเลือง แต่ก็ไม่วาวมากนะ maybe การผสมตัวระหว่างพี่คนนี้กับพี่คนนี้น่าจะดีนะคะ อีกอันนึงที่ชาวบ้านเขาเอะอะกันมากในต่างประเทศ แต่เราก็ยังไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์นะ เราจะไปพยายามลองดู นี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Urban Decay The Velvetizer เป็น Translucent Mix in Medium ช่วงนี้นางชอบให้เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ chemist เหรอ นี่ก็จะมาเป็นแบบนี้เลยฮะ มันเป็นแป้งฮะ แล้วเขาบอกว่าให้ผสมลงไปในรองพื้นเพื่อให้ทำให้รองพื้นดู matte ขึ้นเขาบอกว่าให้เหมือนแบบบีบรองพื้นลงมาแล้วก็เทคุณคนนี้ใส่ลงไปแล้วก็ mix mix แล้วก็ใช้อะมาที่ โหของมันเยอะอะสกินแคร์ฮะ โคเซ่ส่งเซกิเซโลชั่นมาให้นะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้เซกิเซโลชั่นเซกิเซ Clear Whitening Mask หน้าตาเป็นอย่างนี้ Clear Whitening Mask แล้วก็มีเอ่อ Herbal Gel ชุบ รวมถึงอันนี้น่ารักมากเลยอะรู้สึกเหมือนมันจะเป็นแบบถาดแล้วก็กระดาษโลชั่นใช่ปะที่แบบเวลาเราเทใส่ลงไปอะแล้วกระดาษมันจะแบบขยายตัวออกมากลายเป็นมาสก์อะถัดมา นี่คือโอ้ Burt's Bees What? You are invited to be our queen bee. Cute. มีนี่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 ลิปอีกแล้ว โอ้ ชอบอันนี้อ่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ natural lipstick โอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ natural เลยเหรอ ปกติแล้วลิปสติกมันก็ต้องมีความแบบ chemical นิดนึงเนาะ อันนี้ส่งมาหลายสีมากฮะ นี่ไงเขาบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นสาวที่บ้าลิปสติกหรือไม่คุณควรจะรู้ว่าในช่วงชีวิตที่คุณได้ทำความรู้จักกับลิปสติกนั้น คุณกินเนื้อลิปสติกลงไป สี่ถึงเก้า ปอนด์หรือประมาณ สองถึงสี่ กิโลกรัมโดยเฉลี่ย เนื้อลิปสติก สี่ โล อยู่ในท้องเจ เพราะฉะนั้นเจอ้วนเพราะลิปสติกปะ เปล่าอันนั้นอ้วนเอง ขอบคุณ Burt's Bees นะคะ โอเคมาถึงอีกแบรนด์หนึ่งบ้างนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ไทยนะคะ อันนี้เขาเคยส่งของมาให้โมเมหลายทีแล้วเหมือนกันนะคะ Brush Tool นะคะ เป็นแปรงแต่งหน้าสังเคราะห์ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นมินิมาในกระเป๋านะคะ เอาไว้ให้พกพาไปไหนมาไหนแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งก็มีตั้งแต่แปรงแต่งหน้าไปจนถึงแปรงแต่งตาเลย เป็นแปรงสังเคราะห์หมดเลยนะคะ ให้ความรู้สึกนิ่มๆดี เดี๋ยวจะไปลองดูค่ะ แล้วก็รู้สึกเหมือนจะมีอันที่เป็นไม่ใช่มินินะคะ เป็น full size ธรรมดานะคะ ก็มีแปรงรองพื้น แล้วก็น่าจะใช้ contour อะไรได้อะไรอย่างนี้นะคะ เหมาะกับผลิตภัณฑ์ประเภทครีม เพราะว่าเป็นแปรงสังเคราะห์นะคะ ก็มีอันใหญ่มาสี่อัน แล้วก็ที่เราสงสัยมากๆเลย ยังไม่มีโอกาสได้ลองยี่ห้อไหนเลย เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนแบบไม่มั่นใจว่ามันจะเอาอยู่หรือเปล่า นั่นก็คือสิ่งนี้ silicone sponge ฮะ ไอ้ที่เขาฮิตๆกันน่ะ ที่เอาซิลิโคนที่ปกติจริงๆแล้วเหมือนเอาไว้เสริมหน้าอกข้างใน คือไม่ได้หมายความว่าให้ใส่คนคนนี้เข้าไปนะ แต่หมายถึงแบบเข้าใจใช่ไหมเสื้อในที่มีแบบซิลิโคนน่ะเขาเอามา ลงรองพื้น จะรอดเหรอ จาก Brush ทู นะคะ ขอบคุณค่ะ ถัดมา เออ อันนี้น่ารัก น่ารักปะเหมาะกับความอยากทำกับข้าวของดิฉันไหม นี่ อันนี้คือ Fresh Get the Glow เย้คุณโมเม <laughs> ขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดใครเคยติดตาม Favorite นะคะ จะรู้ว่ามันมีตัวที่เป็น Vitamin Nectar เอ่อ Mask นะคะ ที่โมเมชอบ แต่ตอนนี้เขาออกตัวที่เป็น Face Cream ออกมา หน้าตาเป็นยังไง หน้าตาคล้ายๆกัน กระปุกเล็กกว่าตัว Mask นิดนึง กลิ่นเดียวกันเลย กลิ่นแบบเปลือกส้มนะคะ นี่ ก็ Fresh ส่งมาให้นะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะมีไปทริปกับ Fresh น่ารักมาก ไปไหนรู้ไหม ไปเสียมเรียบ ไปเขมร เก๋จะตาย เขาจะออกไลน์สกินแคร์ใหม่ที่ใช้ดอกบัวนะคะ มาเป็นส่วนประกอบ เราก็เลยจะได้ไปเที่ยว ข้างใต้ Fresh เมื่อกี้นี้มีอีกกล่องหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือ จาก Burberry London นั่นเอง นี่ห่อมาซะสวยงามมากเลยอะเราแบบชอบของ Burberry เวลามามากแล้วเราก็ชอบเก็บกล่องด้วยนะคะ เขาบอกว่า Dear คุณโมเม We are delighted to present you with the new My Burberry Blush inspired by a London garden awakening in the first light of day. อู้อืมก็น้ำหอม My Burberry นะคะ ก็เป็นน้ำหอมกลิ่นหนึ่งที่เราชอบมากๆ เคย review แล้วก็ใช้อยู่อย่างต่อเนื่องสักพักใหญ่ๆเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เขาออกอันใหม่ออกมา ชื่อว่า My Burberry Blush อ๋อ how cute อยากรู้ว่าข้างในจะเป็นสีชมพูไหม เฮ้ย สีชมพูจริงๆด้วยอ่ะ สวยมาก ดูดิ ไหนๆเขาบอกว่าอะไรนะ Fruity Floral กลิ่นได้รับแรงบันดาลใจมาจาก London Garden ที่ถูกปลุกให้ตื่นด้วยแสงแรกของวัน โห เออหวานอันนี้หวาน หวานกว่า My Burberry ธรรมดานิดนึง แต่ fresh นะ รู้สึกแบบ เฮ้ย happy อ้อยชอบ นี่ขนาดอีเวนต์แบบฝาเขาอะที่เป็นกระยังเป็นกระที่มีแบบติ่งสีชมพูชมพูนิดๆเลยอะ packaging เลิศเนาะนี่เข้ากับเสื้อวันนี้ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมด ในกล่องมีอีกอย่างหนึ่งมาด้วยกัน นี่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 ปัดแก้มข้างในก็เป็นธรรมดานะคะ แต่ว่า packaging ข้างนอก rush ปัดแก้ม Burberry ทุก season อะมันจะเป็นปัดแก้มที่แบบมีความเอะอะที่ไม่กล้าใช้อะแต่มันสวยมากจริงโอ้ yeah ดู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 ความมะลังมะเลือง เป็นลูกไม้นะคะ สีชมพูอยู่ข้างนอกแล้วข้างล่างนี่ก็เป็นไฮไลท์ สวยเนอะ Advanced Night Repair Eye Concentrate Matrix ค่ะ นี่หน้าตาแบบนี้ แล้วก็ตัวข้างบนนะคะ จะมีแบบเหมือนเป็น applicator มาให้แบบนี้นะคะ เอาไว้แตะแบบนี้ก็คือแตะจากแบบด้านหน้ามาข้างๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนแตะไปข้างบนได้ด้วย สามร้อยหกสิบ องศา สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้ เพราะว่าจริงๆเราชอบ เอ เอ็น อาร์ อยู่แล้วนะคะ Advanced Night Repair ตอนกลับมาที่ของถูกบ้าง L'Oreal Paris ส่งอะไรมา ลิปสติก Rouge Magique ใหม่ ห้า สี เป็นโทนสีแดงเข้ม คือเป็นรุ่นที่ขายดีของเขาอยู่แล้วนั่นแหละที่เคยออกมาตอนนั้นนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่มาด้วยนะคะก็คือ True Match Lumi Liquid Glow Illuminator อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบ Liquid Illuminator นะคะ น่าจะผสมกับรองพื้นได้หรือไม่ก็ลงก่อนแต่งหน้าเป็นเบสไปแบบวาวๆอะไรทำนองนี้ ขอบคุณ L'Oreal Paris นะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงบ้างค่ะ อย่าง Maybelline ห่อของ Maybelline เอาเถอะ ห่อนั้นไม่สำคัญมาดูของกันดีกว่า เฮ้ย อย่าบอกนะว่าจะมีขายในประเทศนี้แล้วอะ Instant Age Rewind คือมันไม่ใช่ของใหม่ในต่างประเทศนะคะ แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเราไม่มีสักทีทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็น favorite ของโมเมมาตั้งแต่สมัยแบบจะ สามสี่ ปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ มาด้วยกันกี่สีคะเอ่อ Fair Light แล้วก็ Medium เราคิดว่าเราน่าจะเป็นมนุษย์ light ใครที่ต้องไปตามหา pre-order อะไรกันวุ่นวาย เดี๋ยวก็จะมีขายในเมืองไทยแล้วนะคะ Maybelline เอ่อแล้วก็ส่งอันนี้มาให้ดูกุ๊กกิ๊กมากเลยอะ Color Gel Matte Lip Paint ของ Maybelline ค่ะ ส่งมาเยอะมากเหมือนกัน มีหลายสีช่วงนี้ Lip Matte ก็ยังคงแบบ dominate ตลาดอยู่เนอะ หลายๆคนก็ยังคงชอบกันอยู่ในขณะที่เราเองจริงๆช่วงนี้หันมาทาอะไรที่มันค่อนข้างจะแบบ creamy มากขึ้น เพราะว่ารู้สึกว่า matte ไปแล้วปากมันแห้งเหลือเกิน Shiseido ส่ง Synchro Skin White Cushion Compact มาให้ อ่ะ มีเคสหนึ่งอันใช่ปะ แล้วก็มีเอ่อ refill มาให้นะคะ refill มีกี่สีเนี่ยมาดูเจ็ดสี เจ็ดศอก เป็น cushion นั่นแหละของชี ซึ่งนางก็ตอนแรกนางออกมารุ่นหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วนางก็มาพัฒนาต่อให้มันเป็น white นะคะ ก็มีเคสมาให้ เดี๋ยวเราขอไปลองสีก่อนละกันว่าเราควรจะเป็นสีไหนนะคะ จะได้ไม่แกะพร่ำเพรื่อ อันไหนที่ไม่ได้ใช้ก็จะได้มอบเป็นของรางวัลแก่คุณผู้ชมกันไปนะคะ วันก่อนเราไปเจอกันหลายคนคงได้ดูไลฟ์เนอะว่าเรามีโอกาสไปเจอกับ Bobbi Brown ที่เคาน์เตอร์ Bobbi Brown มา ไปได้อันนี้มาค่ะ อันนี้น่ารักมากเลยจริงๆ แล้วตอนแรกเนี่ยเราอยากได้ยี่ห้อนี้อยู่แล้วนะคะ Slip นะคะ Slip เนี่ยตอนนี้วางขายอยู่ที่ Sephora ที่อเมริกา แล้วก็ใน Net-a-Porter แบรนด์ที่ทำปลอกหมอนที่ปิดตาหรืออะไรที่เป็นซาตินที่แบบเหมือนนอนไปแล้วแบบไม่ทำให้หน้ายับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ Slip กับ Bobbi Brown นะคะเขาทำจับมือร่วมกันออกอันนี้มา คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวคอนซีลเลอร์เองเนี่ยนะคะ ก็คือเป็น full cover concealer นะคะ ที่เขาเหมือนแบบบอกว่าจะช่วยปกปิดรอยใต้ตาที่จะทำให้เราดูเหมือนแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูดีขึ้นนะคะ ข้างล่างมาจะเป็นที่ปิดตาที่สวยงามมากนี่ เป็น silk ลองเลยไหม ความตลก นี่ โหนิ่มมากเลยอะ จะแบบทำให้เราหลับได้โดยที่พี่คนนี้จะไม่ถูกับตาเราทำให้เราดูแบบ ไม่ได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยคาดไว้ก็น่ารักดีแต่อย่าเลยเสียทรง นั่นหัวฟูอีกเขาออกมาทั้งหมด สิบสาม สีด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดใครอยากดูรายละเอียดเต็มๆ ก็ไปดูได้ในไลฟ์ใน Facebook ที่โพสต์เอาไว้ก็แล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะมา review อีกทีหนึ่งแบบเต็มๆ เพราะว่ารู้สึกว่า full coverage concealer เนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากเลย ในบางช่วงเนี่ยเราสามารถเอามันมาใช้แทนรองพื้นได้ด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นก็ วันนั้นไปงานมาถ้าเกิดใครพอจะเห็นรูปอยู่บ้าง หรือว่าเห็น Stories ใน Instagram นะคะ ก็เขาออกตัวนี้ค่ะ Le Serum นะคะ เป็นเซรั่มตัวใหม่ของ Clé de Peau นั่นเอง ความแปลกตอนแรกเราก็นึกว่าใช้ปกติเนอะนั่นก็คือเริ่มจากล้างหน้า แล้วก็ใช้โทนเนอร์ แล้วก็มาใช้เซรั่ม แต่จริงๆเขาบอกว่าตัวนี้ให้ใช้ก่อนใช้โทนเนอร์อีกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะบอกว่ามันจะเป็นเซรั่มที่ช่วยบำรุงได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ช่วยปกป้องเรื่องมลภาวะอะไรต่างๆ มากมาย แต่อื่นๆนะคะ ส่งมาก่อนหน้าที่จะได้ไปงานได้ลิปสติกมาหกแท่งนะคะ แท่งสวยหรูหราเอะอะมาก เออ ความตับนี่สวยดีนะ เป็นลิปสติกเนื้อครีมสำหรับ Autumn Winter คนนี้ Jill Stuart Fall Collection อู้หวานแหววไม่เข้ากับบุคลิกของดิฉันเลยค่ะคุณผู้ชม อุ้ย เกือบจะหลุดมือ Ribbon Couture Eyes เฮ้ย สี packaging เจ๋งมาก ปกติ Jill Stuart จะเป็นแบบ packaging สีขาวๆ ดูเจ้าหญิงมุ้งมิงใช่ปะ อันนี้ก็ยังมีความเจ้าหญิงอยู่ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีม่วงฮะ นี่สีสีแล้วก็มีครีมครีมที่เป็น glitter ตรงกลางตามสไตล์จี้ปุ่ม อีกอันหนึ่งคือ Blooming Dew Oil in Blush คืออะไรอะ packaging น่ารักอีกแล้ว How cute มีอะไรอีก มีอะไรอีก ต้องมีอะไรในกระเป๋านี้แน่เลย มีกระเป๋ามาด้วย น่ารักอะ ดูเป็นแบบคุณแม่บ้านชาวญี่ปุ่นอันแสนจะหรูหราไฮโซ Blooming Blossom Curl Lash Mascara ขนาดหลอดมาสคาร่ายังต้องขนาดนี้ว่ะ เออ นี่นะฮะ เป็นมาสคาร่าแบบหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวก็ต้องลองดู เพราะมาสคาร่าญี่ปุ่นจริงๆเป็นมาสคาร่าที่ค่อนข้างโอเค แต่ว่าสำหรับโมเมเองนะคะ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้มาสคาร่าที่เป็นมาสคาร่ากันน้ำเนี่ย เราจะเลอะแล้วก็ไหลได้ง่าย ประมาณนี้ อ๋อ แล้วก็จริงๆแล้วในกล่องมีเอ่อยาทาเล็บอีกประมาณ ห้าหก อันนะคะ ส่งมาให้นะคะ ขอบคุณจิลสจวตนะคะ ก็ก่อนจะลากันไปก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาหลังจากที่ โพสต์เรื่องของการตัดสินใจหยุดพักรายการแป๊บนึง การปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนรูปแบบของรายการ แล้วก็ อะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็จะพยายามค่อยๆ เคลื่อนตัวขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเพิ่มขึ้นไปเรื่อย ๆ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ช่อง dailycherie ด้วยละกัน เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยทุกวิดีโอที่โมเมอัดที่ทำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะอยู่ในช่องนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น vlog ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่ที่กำลังทำนะคะ การตกแต่งบ้านการซื้อของเข้าบ้านอะไรต่างๆ เนี่ย ก็เดี๋ยวจะอยู่ในช่องนี้หมดเลย ทุกคนจะได้รู้จักกันมากขึ้นมากกว่าแค่การเห็นกันในสตูดิโอที่มีฉากเหมือนเดิมทุกครั้งที่เจอกัน ก็หวังว่าคงจะชอบกันนะคะ ยังไงก็ขอกำลังใจขอให้กดไลค์อันนี้ด้วย แล้วก็ฝากแชร์วิดีโอนี้ด้วยเยอะๆละกัน ใครที่เคยดูโมเมพาเพลินอยู่จะได้รู้ว่าตอนนี้ เรามีช่องนี้แล้วนะจ๊ะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ